สวัสดีครับผมมื้อนี้กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปดีๆทางช่อง YouTube นักเลงพระท้องถิ่นนะครับ นี่ก็ได้วัตถุมงคลอีกหนึ่งสำนักนะครับของจังหวัดอุดรธานี ไม่แนะนำพี่แนะนำน้องมาแนะนำนักสะสม ทั้งรุ่นใหม่และก็คนที่กำลังเข้ามาศึกษาสะสมวัตถุมงคล ท้องถิ่นของจังหวัดอุดรเนี่ยเพื่อ เป็นแนวทางในการสะสมแล้วก็ เอามาไว้ใส่ป้องกันภัยคุ้มครองตัวนะครับ ส่วนเรื่อง การพาณิชย์นี่ ยังบ่ทันบอกกันเนาะเพราะว่าแล้วแต่นะครับวัตถุมงคลมักไผมักมันนะครับ เอามื้อนี้ก็มีวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับของจังหวัดอุดร หนึ่งในลูกศิษย์ลูกหาสายวัดมัชฌิมวาสหรือหลวงปู่ดีเนาะนะครับเอามื้อนี้ก็เป็นวัตถุมงคลของอาจารย์สมพงษ์นะครับ วัดพาราณสีนะครับ เอาประวัติคร่าวๆกันเนาะนะครับประวัติคร่าวๆนี่ อาจารย์สมพงษ์พุทธสีโลหรือพระครูสมิทธิอุดมญาณนะครับ วัดพาราณสีตำบลหมูม่นอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ หลวงพ่อสมพงษ์นี่เกิดในปี 2464 นะครับอุปสมบท ในปี 2484 นะครับ ที่วัดสว่างศรีไพฑูรย์ บ้านท่าตูมตำบลหมูม่นอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ มีพระเทพวิสุทธาจารย์บุญ ปุญญศิรินะครับหรือหลวงปู่ดีเนาะนะครับ เป็นอุปัชฌาย์แล้วก็พระครูพิพิธคณาภิบาลคุณ เป็นพระกรรมวาจาจารย์นะแล้วก็พระครูสุวรรณประภาส ท่องสุวรรณสโลเป็นอนุสาวนาจารย์นะครับ พระครูพิพิธคณาภิบาลนี่คุณนี่หรือว่าหลวงปู่ใหญ่วัดบ้านท่าตูมนะครับ แล้วก็พระครูสุวรรณประภาสหรือหลวงพ่อท่องวัดบ้านโนนย่างที่เรารู้จักกันนะครับ อุปสมบทแล้วนะครับได้จำพรรษาอยู่ที่วัดท่าสว่างศรีไพฑูรย์นะครับ มีการศึกษาในเรื่องของการ ภาษาต่างๆนะครับสำหรับหลวงปู่แล้วก็วิชาอาคมต่างๆนี่ก็ได้สืบสายมาจากหลวงปู่เนาะนะหลวงปู่ท่องนะครับพ.ศ. 2484 สอบได้นักธรรมตรีนะครับ2485 สอบได้นักธรรมโทนะครับ แล้วก็ได้ศึกษาอักษรสมัย อักษรลาว อักษรขอมนะอักษรธรรมในใบลานนะ จนมีความชำนาญนะในอักขระต่างๆนะครับพ.ศ. 2497 ครับได้รับการ ศึกษาอบรมเขาวิปัสสนากรรมฐานที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์เนี่ยกรุงเทพนะครับจนสำเร็จตามหลักสูตร การเรียน ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนะครับพ.ศ. 2505เป็นเจ้าวัดวัดพาราณสีนะครับ 2507ครับ ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะตำบลหมู่ม่นเขต1นะครับ แล้วก็พ.ศ. 2511นี่ ได้รับแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์นะครับ ด้านสมณศักดิ์นี่ครับ2506เนี่ยเป็นพระครูสังฆลักษณ์นะครับฐานานุกรมของพระเทพวิสุทธาจารย์บุญญศิริหรือหลวงปู่ดีเนาะนะครับ2512ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นเจ้าคณะตำบลชั้นโทที่พระครูสมิทธิอุดมญาณนะครับแล้วก็2524ได้รับพระราชทาน เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครู สัญญาบัตรเจ้าคณะตำบลชั้นเอกนะครับ พระครูสมิทธิ อุดมญาณนะครับหรือหลวงพ่อสมพงษ์พุทธสีโลนะครับได้ถึงแก่ มรณภาพเมื่อวันที่27กุมภาพันธ์นะครับ2540นะครับ สิริอายุได้76พรรษา76ปี55พรรษานะครับ ต้องขอกราบประทานอภัยด้วยครับเด้อ ในการใช้เสียงอาจจะขาดตกบกพร่องไปแน่หรืออาจจะสื่อสารข้อมูลยังผิดไปแน่ก็ขอกราบประทานอภัยครับ คือหลวงพ่อสมพงษ์นี่ครับเพิ่นเป็น ลูกศิษย์ในลัทธิวิหาริกของ หลวงปู่ดีเนาะนะครับแล้วก็เป็นลูกศิษย์ก็แค่ว่าเป็นศิษย์น้องหลวงปู่ท่องนะครับ จะบอกว่าศิษย์น้องบ่ก็ ศิษย์น้องนะแต่ในนับในสำนักเนี่ยแต่หลวงพ่อสมพงษ์เนี่ยเพิ่นก็ได้เรียนวิชากับหลวงพ่อท่องพร้อมนะครับหลวงปู่ใหญ่วัดบรรทัดตูมพร้อมนะครับแล้วก็ เป็นคล้ายๆว่า รุ่นเดียวกับ ยุคเดียวกับหลวงพ่อเชวีมั้งครับหลวงพ่อเชวีแหละหลวงพ่อเชวีหลวงพ่อโถนวัดเหลียบประมาณนี้ครับคืออันนี้เป็นคือเครือสายลูกศิษย์ลูกหาสายวัดมัชฌิมวาททั้งหมดนะครับ ที่ได้กล่าวมานี่ทั้งหลวงพ่อ เชวีหลวงปู่โถนหลวงพ่อท่องหลวงอาจารย์สมพงษ์สินะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านที่บ่ได้กล่าวถึงนะครับ เอาที่นี่กะมาถึงวัตถุมงคลนะครับ วัตถุมงคลที่ได้เห็นนี่เป็นสมเด็จนะครับ เป็นสมเด็จของอาจารย์สมพงษ์วัดพระราณสีนะครับสมเด็จมหาลาภนะครับ ก็จะเป็นเนื้อสมเด็จผงสีขาวนะครับค่อนข้างที่หนานะครับมีการปัดทองนะครับ ปัดทอง อันนี้คือเดิมนะครับนี่ปัดทองเป็นผงทองนะครับ ส่วนอันนี้เป็นลงลักทองนะครับลักทองอันนี้คือเป็นลักที่เขาใส่ติดน้ำพระพุทธรูปอย่างสมัยคุมือครับก็จะมีหลักสีดำกับหลักสีทองเป็นหลักเคมีนะครับนะ ขนาดนี้แตกต่างกันนะครับนะมีหนามีบางนะครับบ่เท่ากัน แต่พระเป็นพระพิมพ์เดียวกันนะครับนะ เนื้อหามวลสารละเอียดนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหน้าเป็นพิมพ์พระสมเด็จทั่วไปนะครับก็มีปัดทองนำนะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็นปั๊มอาจารย์สมพงษ์นะครับเป็นปั๊ม เว้านะครับ มีมิตินะครับมีมิติในเส้นซุ้มนะครับคมชัดเจนนะครับถ้าบ่มีเกตนะครับแค่ให้เบิ่งกันซื่อๆนะ เขียน ข้างบนไว้ว่ามหาลาภคือว่าชัดเจนนะครับนะเด่นในทางใดเราก็ลองคิดเอาแล้วกันนะครับ เหรียญรุ่นแรกของปู่นี่ออกในปี 2526 หรือจังใดล่ะเหรียญเพชรลิงผมจำพ.ศ.บ่ได้ น่าจะ21บ่ซั่นก็26น่ะ2ปีนี่แหละนะครับ ถือว่าเป็นพระดีอีกรูปหนึ่งของจังหวัดอุดรธานีครับมีอิทธิปาฏิหาริย์นะครับนะ ทั้งด้านแคล้วคลาดและก็มหาลาภนะครับ อันนี้ก็เป็นอีก แบบนึงนะครับ เนื้อหามวลสารนี่ บ่ค่อยใกล้เคียงกันนะครับผมสันนิษฐานว่าน่าจะมีการทำหลายครั้งคือว่า ผงมีกะปั๊มแจกชาวบ้านไปนำการนำงานหยังโดยใช้บล็อกเดิมนะครับ แล้วมีเนื้อขาวกับเนื้ออันนี้ก็สิละเอียดแน่คิดว่าน่าจะเป็นครั้งแรกๆที่จัดสร้างนะมีการเจียมุมออกเจียคม ขีบออกนะครับอันนี้ก็ บ่มีการเจียคมออกพระได้หนาพร้อมนะครับนะแต่เนื้อนี่จะเข้มกว่าละเอียดกว่านะครับคิดว่าน่าจะมีการทำออกมาหลายครั้งนะครับนะเพราะว่าอันนี้เต็ม พิมพ์พอดีอันนี้จะเห็นหล่นๆบังคับพิมพ์ออกมานะครับนะ นี่คือวัตถุมงคลของอาจารย์สมพงษ์นะครับ เป็นสมเด็จหลังรูปเหมือนนะครับหลังปั๊มรูปเหมือนนะครับ เหรียญบ่มีเหรียญรูปหล่อผมก็บ่มีเหรียญผมก็บ่มีนะครับ ส่วนอันนี้คือล็อกเก็ตนะครับอันนี้ค่อนข้างที่หายากนะครับ ล็อกเก็ตของอาจารย์สมพงษ์นะครับเต็มองค์สี่เหลี่ยมเต็มองค์นะเห็นมีรูปไข่แล้วก็สี่เหลี่ยมครับ อันนี้เกศาเพียบเลยเต็มเลยนะ ผงนี่เป็นผงแบบสมเด็จเลยนะครับผงแบบนี้เลยนะครับนี่ ประมาณนี้ผงจะหยาบอันนี้ผงจะมีเม็ดมวลสาร ผงจะใกล้เคียงกันมวลสารด้วยสีอาจจะแตกต่างกันไปเนื่องจากการเก็บรักษาหรือว่าจะ เนื้อผสมแรกๆหรือใต้ โคกอาจจะเข้มแน่นะครับ หลังๆมันอาจจะจางไปแน่นะครับนี่คือล็อกเก็ตของเพิ่นนะครับ ก็เป็นอีกเกจิอีกรูปหนึ่งนะครับที่คนท้องถิ่นให้การเคารพบูชานะครับ จะเกิดในนักสะสมแต่ผู้นิยมสะสมวัตถุมงคลสายนี้ก็ น่าจะรู้กันนะครับว่าอาจารย์สมพงษ์นี่มีประวัติอย่างไรนะครับก็ถือว่าเป็นการศึกษา วัตถุมงคลนะครับ ท้องถิ่นของจังหวัดอุดร ไปพร้อมๆกันแล้วกันนะถือว่าเป็นพระดีนะครับนะบ่เป็นพระอุปโลกขึ้นมานะครับบ่เป็นว่าหยิบหลวงพ่ออยู่บงอยู่บ้านอยู่หัวฝายขึ้นมาแนะนำกัน บ่แม่นนะครับอันนี้คือครูบาอาจารย์มี นะ มีความเคารพศรัทธาในของ คนพื้นที่แล้วก็ในลูกศิษย์ลูกหาสายนี้นะครับแล้วก็มีเรื่องของ การศึกษาประวัติที่ชัดเจนนะครับ ว่าสืบทอดมาจากไผนะครับได้รับ การ สอนได้รับการเรียนวิชาอาคมจากผู้ใดแน่นะครับ มื้อนี้ก็ มีสิ่งที่ดีมาแนะนำเพียงเท่านี้นะ สำหรับมื้อหน้านะครับถ้าผู้ใดบ่อยากพลาดคลิปดีๆก็ฝากกดไลค์นะกดติดตาม หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับถ้าเกิดว่าบ่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกในมื้อหน้าที่ได้มีการอัปโหลดลงไปนะครับ มื้อนี้ก็ สวัสดีครับ